สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่เล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันครับหนุ่มคงกระพัน official ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ช่วยกันเป็นสะพานบุญในการอุดหนุนสินค้าจากคงกระพันสโตร์นะครับพวกเรารู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากนะครับและปัจจัยที่ท่านผู้ชมได้ทำบุญมานะครับก็จะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารและสร้างศาสนสถานต่างๆรวมไปถึงช่วยเหลือพระสงฆ์หรือว่าเณรที่อาพาธนะครับช่วยเหลือการศึกษาของเด็กสร้างถนนสร้างสะพานและแน่นอนว่ายังมีการนำไปใช้ในสาธารณประโยชน์ต่างๆอีกมากมายตามแต่วัตถุประสงค์ของวัตถุมงคลชนิดนั้นๆนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับว่าเงินส่วนหนึ่งก็จะถูกนำไปช่วยสร้างคอนเทนต์ดีๆที่มีคุณภาพในช่องหนุ่มคงกระพัน official อีกด้วยนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าวัตถุมงคลที่เราเลือกมานั้นเป็นของดีมีวัตถุประสงค์ที่ดีเพียงแค่ FC เข้ามาที่ LINE แอดบางอ้อหรือตาม QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้หรือคงกระพันสโตร์ท่านผู้ชมก็สามารถร่วมบุญกับเราได้ทันทีนะครับและผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเช่าวัตถุมงคลกับเราคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญและก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับผมหนุ่มคงกระพันขอบคุณมากครับ เล่าเรื่องลี้ลับในวันนี้จะเป็นเรื่องราวจากคุณลุงสังคีต จันทนโพธินะครับนักสารคดีนักท่องป่านักท่องไพรผู้ที่ชื่นชอบการเดินป่าและศึกษาวิถีชีวิตของผู้คนบนดอยเป็นชีวิตจิตใจเรื่องราวของวิถีชีวิตคนบนดอยคนเขาเขาบันทึกเอาไว้อย่างมากมายนะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่เขาบันทึกเอาไว้นั่นก็คือกลุ่มชนผีตองเหลืองเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปฟังกันเลยครับ กลุ่มชนเล็กๆกลุ่มหนึ่งอาศัยอยู่ในบริเวณป่าทึบแถบอาณาบริเวณภาคเหนือของประเทศไทยรวมไปถึงภาคเหนือตอนล่างนั่นก็คือแถวจังหวัดน่านและอุตรดิตถ์คนลาวจะเรียกชนกลุ่มนี้ว่าข่ากุยคนไทยเรียกผีตองเหลืองนักวิชาการออสเตรเลียฮูโก อดอล์ฟ เบอร์นาร์ดซิกก็จะเรียกพวกเขาว่ามาบรี มนุษย์กลุ่มเล็กๆที่มีชื่อเรียกหลายชื่อนี้เต็มไปด้วยความลึกลับไม่ปักหลักทำมาหากินเป็นถิ่นเป็นฐานเหมือนกับผู้คนเผ่าอื่นๆเขามักจะหลบลี้หนีหน้ามนุษย์ว่องไวเหมือนหายตัวได้เมื่ออยู่ในป่าชอบอยู่ในป่าลึกติดริมลำธารเมื่อมีข่าวคราวว่ามีมนุษย์เผ่าพันธุ์อื่นๆกล้ำกรายเข้าไปอยู่ในบริเวณนั้นกลุ่มผีตองเหลืองก็จะแยกกลุ่มออกเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยหลบหนีไปอย่างรวดเร็วเงียบเชียบคนเหล่านี้ไม่มีหมู่บ้านไม่มีที่อยู่ที่ถาวรสร้างเพิงพักเป็นที่พักพิงเท่านั้น ลักษณะบ้านของเขาเป็นเพิงมุงด้วยใบไม้ภาษาเหนือจะเรียกว่าตองเมื่อใบไม้เหล่านั้นเริ่มเป็นสีเหลืองพวกเขาก็ย้ายไปซะแล้วนั่นเป็นเหตุผลที่เขาถูกเรียกว่าผีตองเหลืองก็เป็นได้นะครับเขาเป็นพรานล่าสัตว์ที่ไม่มีคนบนภูเขาเผ่าไหนเทียบได้แม้แต่คนมูเซอร์ซึ่งชื่อก็แปลว่าพรานอยู่แล้วเขายังยอมแพ้และยอมยกนิ้วให้กลุ่มผีตองเหลืองว่าล่าสัตว์เก่งกว่าเขาอีกนะครับ ในลาวผีตองเหลืองจะถูกจัดอยู่ในตระกูลขมุเวลาล่าสัตว์ล่าเหยื่อพวกเขามักจะส่งสัญญาณถึงกันโดยใช้ปากร้องกุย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 ดังนั้นคนในลาวจึงเรียกพวกเขาว่าขากุยและภาษาพูดที่ผีตองเหลืองรู้กันดีก็คือภาษาขมุพร้อมๆกับภาษาคนไทยภาคเหนือหรือที่เรียกว่าไตยวนพวกเขาก็พอเข้าใจได้ด้วยพอสมควรผีตองเหลืองมักจะอาศัยอยู่แถบบริเวณต้นน้ำที่เป็นห้วยหรือลำธารไม่ชอบอยู่กลางๆหรือปลายลำห้วยเพราะสัญชาตญาณเขาจะกลัวว่าถูกวานยาพิษใส่มนุษย์กลุ่มเล็กๆนี้จะไม่ชอบอยู่กับที่และไม่ชอบอยู่ที่ที่สูงมากๆไม่ชอบอยู่บริเวณป่าโปร่งที่มีป่าไม้ผลัดใบป่าที่พวกเขาชอบอยู่เป็นป่าทึบที่จะต้องเขียวชอุ่มตลอดทั้งปีที่ซึ่งสองฝากฝั่งของลำห้วยอุดมไปด้วยอาหารเช่นเผือกมันรวมทั้งสัตว์ป่าและต้องมีมากเพียงพอที่จะนำมาเป็นอาหารได้แต่ในสถานที่ที่ว่านี้ก็จะมีมาลาเรียและไข้ป่าชุกชุมเหลือเกินคนธรรมดาไม่มีใครอยากกล้ำกลายเข้าไปด้วยซ้ำผีตองเหลืองพวกเขาไม่มีวิวัฒนาการอยู่อย่างไรก็จะอยู่อย่างนั้นพวกเขาไม่มีอดีตเพราะประวัติศาสตร์ที่เขาอยู่ก็คือปัจจุบันที่พวกเขายังคงเก็บยังคงใช้กันอยู่เป็นวิถีชีวิตเป็นชีวิตประจำวันส่วนมากคนผีตองเหลืองก็มักจะเสียชีวิตกันตั้งแต่เด็กๆมากถึง 80% เลยทีเดียวพวกเขาหาอาหารอย่างดีที่สุดให้เพียงพอสำหรับวันรุ่งขึ้นอีกมื้อเดียวไม่เคยสะสมอาหารไว้มากกว่านี้ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำเช่นนั้นเพราะในป่าที่พวกเขาอยู่นั้นมีความอุดมสมบูรณ์มากความสมบูรณ์ของอาหารนั้นมีมากเพียงพอและหาได้ง่ายก็ไม่รู้ว่าจะสะสมหรือจะเก็บเอาไว้กินทำไมกันผีตองเหลืองเป็นนักเดินป่าชั้นเยี่ยมเขารู้จักทุกหนทุกแห่งเพราะป่าก็คือบ้านเขาวิ่งขึ้นภูเขาก็คงเหมือนนักกีฬาที่วิ่งอยู่ในลู่ในลานตอนแข่งกีฬาแข่งกรีฑาอะไรอย่างนั้นล่ะครับเหยียบหนามเหยียบไม้แหลมๆก็ไม่รู้จักเจ็บเงียบกริบเหมือนแมวในขณะที่เดินเหยียบใบไม้แห้งมันก็ต้องมีเสียงกรอกแกรกแต่ผีตองเหลืองเขาสามารถเดินได้อย่างเงียบกริบไม่รู้ทำอย่างไรคนผีตองเหลืองเหมือนมีเรดาร์พิเศษโดยที่เอาหูแนบดินฟังเสียงคนและเสียงสัตว์เขาสามารถรู้ได้ ขนาดอยู่ห่างเป็นกิโลเมตรเขาก็ยังฟังได้ พวกเขาจะกวาดต้อนผู้หญิงเด็กคนแก่และลูกเมียเอาไปซ่อนตอนที่จะเข้าไปขอแลกสินค้าตามหมู่บ้านของคนธรรมดาไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องทำเช่นนั้นเพราะปลูกไม่เป็นแต่ทุกคนก็มีการเก็บรักษาสงวนพันธุ์พืชป่าเอาไว้เช่นขุดมันผีตองเหลืองเขาจะไม่ทำลายรากและต้นจะขุดเอาเฉพาะหัวมันเฉยๆทิ้งส่วนที่เหลือไว้แล้วก็เอาดินกลบปล่อยให้มันมีเชื้อเพื่อจะได้เจริญเติบโตต่อไปในภายหน้าซึ่งกาลเวลาล่วงเลยไปอีกครั้งหนึ่งที่พวกเขาหวนกลับมาที่ตรงนั้นเขาก็จะไปขุดเอาส่วนที่เติบโตออกมาใหม่เอามาใช้เป็นอาหารจากต้นเดิมเขาทำแบบนี้มันก็ทำให้แหล่งอาหารของเขาไม่มีวันหมดสิ้นนั่นเองล่ะครับ เนื้อสัตว์ที่คนผีตองเหลืองโปรดปรานมากที่สุดก็คือตัวอ้นซึ่งก็ดูเหมือนตุ่น มันเป็นหนูแต่ตัวใหญ่มันมักจะขุดรูกินรากขุยไผ่สัตว์ที่มีฟันหน้าเหมือนกระรอกนี้ตัวจะสั้นๆทำรูขุดลึกเข้าไปในดินซอกซอนไปมาไม่ว่าจะไกลจะลึกจะวกวนสักแค่ไหนคนผีตองเหลืองเขาก็จะตามขุดจนกว่าจะได้ตัวมันแม้กระทั่งจะเสียเวลาไปทั้งวันเขาก็จะยอมเพราะเนื้ออ้นมันก็เหมือนเนื้อหมูเราดีๆนี่แหละครับน่าจะกินอร่อยมีเนื้อเยอะและก็ต้องจับให้ได้ภาษาผีตองเหลืองจะกล่าวกันว่ากะอีแค่อ้นตัวเดียวยังเอาไม่ได้แล้วจะไปทำอะไรกินจะไปหากินอะไร สัตว์เล็กเอาไม่ได้สัตว์ใหญ่อย่าหวังว่าจะทำได้สำเร็จคนผีตองเหลืองเป็นพรานก็จริงนะครับแต่เขาไม่ล่าสัตว์ทุกชนิดยกเว้นช้างหมีแรดกระทิงหมูป่าเขาไม่ล่าสัตว์พวกนี้เพราะว่ากันว่ามันมีอันตรายมากอย่างช้างนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลยราคาค่างวดก็ไม่ได้มีความหมายช้างใหญ่เกินไปสำหรับที่จะเอาไปแลกเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้จะทำเค็มก็ขาดเกลือเนื้อมันเยอะเกินไปคงจะเน่าหมดอีกประการหนึ่งผ้าผ่อนของผีตองเหลืองนั้นก็ต้องการแค่ผ้าเตี่ยวเล็กๆเพียงผืนเดียวส่วนเสือนั้นผีตองเหลืองจะปักหลักสู้ตายในการต่อสู้บางครั้งก็บาดเจ็บทั้งเสือและคนหรือบางครั้งก็สาหัสด้วยกันทั้งคู่หรือตายด้วยกันทั้งคู่ก็มี ผีตองเหลืองนั้นเขาจะมีชีวิตอยู่อย่างง่ายๆเมื่ออาหารยังมีเหลือหรืออิ่มแล้วพวกเขาก็จะนั่งจ้องดูกองไฟเหมือนนักเขียนที่มีแต่อุดมคติแล้วปล่อยให้จินตนาการมันลงไปเล่นอยู่ในกองไฟทำให้ความอบอุ่นล่องลอยออกมาปะทะร่างกายรวมกับกลุ่มควันที่ลอยขึ้นฟ้าไป นั่งมองนิ่งๆนั่งมองเงียบๆเหมือนศิลปินที่คิดอะไรไปเรื่อยๆอย่างนั้นล่ะครับไม่มีการถอนหายใจไม่มีสองมือมาปิดและก้มหน้าไม่มีการเสียใจไม่ค่อยหัวเราะแต่แย้มริมฝีปากพูดเล็กน้อยทักทายประโยคสั้นๆดูผิวเผินก็ดูเหมือนว่าคนผีตองเหลืองนั้นจะขี้เกียจแต่ความจริงแล้วชีวิตในป่าของพวกเขามันไม่มีอะไรมากมายเหมือนคนในเมืองพวกเขาจึงดูสมถะมักน้อยไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าใครต่อใครหรือคนอย่างพวกเราทำไมจึงบ้าแต่งานทำไมจึงละโมบโลภมากอยากได้โน่นอยากได้นี่มากมายไม่เคยพอนี่แหละครับมาดูวิถีชีวิตคนป่าคนที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในป่าเขาก็จะรู้จักเพียงพอไม่โลภไม่อยากได้อะไรในชีวิตทั้งนั้นล่ะครับคนผีตองเหลืองนั้นเขาจะไม่มีการอาบน้ำแต่จะอาบไฟแทนคนเหล่านี้ชอบใช้ไฟทำความสะอาดตัวเองแทนน้ำผู้เป็นแม่จะจับหัวลูกยื่นเข้าไปในกองไฟที่ไม่มีเปลวเหมือนกับถ่านปิ้งกล้วยแล้วก็สางผมให้ตัวเหาและสิ่งสกปรกขี้รังแคที่ติดอยู่บนศีรษะร่วงหล่นลงไปที่กองไฟเหามันก็คงตายเพราะโดนความร้อนหรือไม่มันก็คงหนีออกไปไม่สร้างความรำคาญให้กับหัว เห็บเหาบางทีถูกความร้อนของกองไฟก็แตกเสียงดังเพี้ยเพี้ยเด็กผู้ชายมายืนอยู่หน้ากองไฟเขาก็จะอังส่วนต่างๆของร่างกายให้ได้รับความร้อนแล้วก็ลงมือถูขี้ไคลออกจากร่างกายจะทำแบบนั้น ผ้าเตียวที่นุ่งบางครั้งก็เอาของป่าไปแลกกับผ้าเก่าๆของชาวบ้านเตียวมันก็จะเปียกชื้นคนผีตองเหลืองเขาก็จะถอดออกมาแกว่งผ่านความร้อนจากเปลวไฟเพียง 2-3 ครั้งมันก็เพียงพอแล้วมันอาจจะเรียกได้ว่าเป็นการซักแห้งขนานแท้และดั้งเดิมจากวิถีป่าล่ะครับไม่เกินความจริงเลยที่ว่าคนผีตองเหลืองนั้นรักไฟมากกว่าน้ำผีตองเหลืองได้ไฟจากการเอาไม้ไผ่มาสีกันเอามาขูดเป็นขุยไม้จนเป็นเชื้อไฟบางรายมีหินเหล็กไฟเมื่อไฟติดแล้วเขาก็จะเอาท่อนไม้เล็กๆมาสุมเป่าให้ไฟลุกไม้ไผ่เล็กๆเมื่อเลิกใช้ไฟก็ดึงฟืนให้ห่างออกจากกันหากต้องการใช้ไฟก็สุมเข้าไปใหม่มันเป็นวิธีจุดไฟแบบโบราณเลยนะครับซึ่งถ้าคนในเมืองอย่างพวกเราไปทำไม่เป็นก็คงใช้เวลากันทั้งคืนทั้งวันล่ะครับสิ่งที่ฟุ่มเฟือยมากในชีวิตของผีตองเหลืองนั่นก็คือยาสูบพวกเขาได้ยาสูบเหล่านี้มาจากการนำของป่าไปแลกกับชาวบ้านมีให้เก็บตามไร่ตามนาที่ที่พวกเขาอยู่บนภูเขาอื่นๆของป่าไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือสัตว์ในป่าเขาก็เก็บออกไปแลกของที่เขาจำเป็นใช้ ผีตองเหลืองหลายคนชอบเคี้ยวหมากเหมือนคนลีซอเนื่องจากไม่มีภาชนะในการต้มกลั่นเหล้าคนผีตองเหลืองจึงกินเหล้าไม่เป็นซึ่งก็เป็นเรื่องดีสำหรับเขานะครับ อันเนื่องจากพวกเขาปลูกข้าวทำนาก็ไม่เป็นปลูกพืชไร่ไม่เป็นมีแต่หาของป่าเช่นผึ้งรังผึ้งขี้ผึ้งไปแลกกับสิ่งของที่จำเป็นจากชาวบ้านพวกคนบนดอยบนเขาบ้างเนื่องจากมีเวลาว่างมากคนผีตองเหลืองก็ใช้เวลาเหล่านั้นจักสานกระบุงตะกร้าหวายเสื่อเพื่อนำไปแลกสิ่งของบางครั้งก็เอาขี้ผึ้งชันหน่อไม้หนังสัตว์เขาสัตว์ดีหมีดีงูเหลือมเพื่อไปขอแลกกับเสียมหอกมีดอิโต้บางทีก็ขอแลกกับสัตว์เลี้ยงเช่นหมูหรือไก่คนผีตองเหลืองไม่ชอบลักขโมยใครแต่ก็ไม่ชอบทำงานหรือไม่ชอบสะสมอาหารพวกเขาอยู่อย่างสมถะจริงๆมีแค่ไหนใช้แค่นั้นมีแค่ไหนก็กินแค่นั้น ผีตองเหลืองเวลาที่เขาจะไปขอแลกสินค้ากับชาวบ้านนั้นข้าวของที่เขาเอาไปบางทีเขาก็ไม่ได้เอาไปบริโภคเอาไปกินเพียงอย่างเดียวบางทีหมูเห็ดเป็ดไก่ที่เขาแลกไปนั้นคนผีตองเหลืองจะเอาไปไหว้ผีดอยผีหลวงผีที่เขาเคารพนับถือเพราะเชื่อกันว่าผีมีอำนาจทำให้ต้นไม้ใหญ่ล้มทำให้ฟ้าผ่าทำให้น้ำท่วมได้รวมทั้งเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็เชื่อว่ามาจากภูตผีเหล่านั้นคณะสำรวจจากสยามสมาคมเดินทางเข้าไปพบผีตองเหลือง9คนที่บ้านกุ่มตำบลยาบหัวนาใกล้ลำห้วยแม่ทาน้ำแม่ลาจังหวัดน่านเมื่อวันที่10สิงหาคมปี 2505 และอีกครั้งหนึ่งที่บ้านไหลดอยธงอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านเมื่อวันที่ 21 ถึง 24 มกราคม ปี 2506 และมีการถ่ายทำสัมภาษณ์ผีตองเหลืองผ่านคนขมุที่เป็นล่ามให้เป็นการพบกันของผีตองเหลืองที่อยู่เป็นกลุ่มในสภาพแวดล้อมที่เป็นป่าเป็นธรรมชาติซึ่งจากการพบกันครั้งนี้เรื่องราวของผีตองเหลืองก็ได้ทำให้คนอื่นๆจากทั่วโลกรวมทั้งคนไทยได้รู้จักคนกลุ่มนี้มากขึ้นว่าเป็นคนป่าเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในป่าจริงๆพวกเขาได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในช่วงเวลานั้นผีตองเหลืองเป็นคนซื่อเขาเป็นพวกมีปัญญาไม่ได้โง่เขลารักษาคำพูดเมื่อเขาไปถึงบ้านใครเพื่อขอแลกสินค้าเขาจะตะโกนถามว่าขออนุญาตขึ้นไปบนบ้านจะได้ไหม และก็จะขึ้นไปก็ต่อเมื่อได้รับการตอบว่ายินยอมให้ขึ้นคนผีตองเหลืองเรียกคนชาวบ้านผู้ชายว่าพ่อเรียกผู้หญิงว่าแม่ไม่ว่าคนไหนก็จะถูกเรียกแบบนั้นถึงแม้ว่าอายุอานามจะมากจะน้อยก็ตามทีเขาก็เรียกพ่อและแม่ทั้งนั้นเขาขอสิ่งต่างๆที่จำเป็นจากชาวบ้านเหมือนกับลูกๆอ้อนขอขนมจากพ่อแม่แต่สำหรับผู้ที่ให้สิ่งของแลกเปลี่ยนหรือที่เขาขอไปนั้นและถ้าหากใครให้ไปชาวผีตองเหลืองจะไม่มีวันลืมบุญคุณของคนเหล่านั้นเลยผีตองเหลืองจะไม่มีคำทักทายเหมือนคนเผ่าอื่นๆนะครับเมื่อผีตองเหลืองสองคนพบกันเขาจะถามว่ามาจากไหนหรือไปไหนและพอคุยกันเรียบร้อยตอนจะจากกันไปเขาก็จะเอ่ยสั้นๆเพียงว่าไปละห้วนห้วนไม่เคยแสดงอาการสีหน้าที่บ่งบอกถึงความพอใจไม่พอใจแม้จะตื่นเต้นหรือไม่ตื่นเต้นก็ไม่ยินดียินร้ายพูดง่ายๆว่าไม่ค่อยมีสีหน้าไม่ค่อยมีอารมณ์เฉยๆว่าอย่างนั้นล่ะครับ พี่กับน้องผีตองเหลืองสองคนจากกันไปนานแรมเดือนเขาได้มีโอกาสกลับมาพบกันทั้งที่คิดถึงกันอยากเจอกันแต่เมื่อพบกันคนหนึ่งก็จะนอนหมอบนิ่งอยู่ริมกองไฟเมื่ออีกคนหนึ่งมาถึงเขาจะมองดูหน้าคนที่เพิ่งมาถึงครู่หนึ่งโดยไม่มีคำพูดทักทายออกมาแม้แต่ประโยคเดียวนั่นเป็นการพบกันที่เรียกว่าแสนจะคิดถึงแสนจะโหยหากันอย่างสมบูรณ์แบบของผีตองเหลืองแล้วไม่มีพิธีรีตองไม่ต้องมีอารมณ์อะไรมากมายพวกเขาเป็นคนไม่มีอดีตไม่มีความหลังไม่มีวันที่ผ่านมาไม่มีอนาคตมีแต่ปัจจุบันเท่านั้น พวกผีตองเหลืองพวกเขาไม่ชอบสนทนากันเท่าไหร่นั่งอยู่ด้วยกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเหมือนคนโกรธกันไม่พอใจกันยังไงอย่างนั้นไม่คุยกันหรืออาจจะมองดูเหมือนพวกเขากำลังใช้ความคิดอะไรบางอย่างไม่ว่าจะถามว่าเขาเป็นใครเขาก็จะส่ายหน้าไม่รู้เรื่องอดีตของตัวเองเมื่อมีผู้ไปตั้งคำถามอะไรอะไรเขาก็จะนั่งคิดคิดก่อนที่จะตอบเหมือนปัญหานั้นใหญ่โตมากเช่นจะทำยังไงถ้าลูกตกลงมาจากต้นไม้แล้วขาหักผีตองเหลืองผู้เป็นพ่อก็จะนั่งคิดคิดอยู่นั่นละคิดเหมือนคนไม่สบายใจหรือว่าเป็นคนที่กลัดกลุ้มมากเขาจะบ่นพึมพึมพำพำทวนคำถามนั้นหลายๆครั้งแล้วก็เหมือนจะพูดว่าจะทำยังไงถ้าลูกตกต้นไม้แล้วขาหักเราจะทำยังไงถ้าลูกตกต้นไม้แล้วขาหักทวนคำถามอยู่อย่างนั้นหลังจากที่มีคนลองถามคำถามนี้สุดท้ายเขาคิดแล้วก็ทบทวนคำถามอยู่นานและเขาก็ตอบคนที่ถามเขาว่าแต่ แล้วลูกชายเราไม่ได้ตกลงมาขาหักจริงๆนี่นาแล้วจะทำยังไงอ่ะเขารำพึงเบาๆนั่นคือคำตอบของเขานี่แหละครับความเป็นมนุษย์ผู้ที่ไม่เคยอยู่ในสังคมเมืองไม่เคยสมมุติกับการตั้งคำถามบางทีเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจในคำถามหรือเขาอาจจะคิดว่าคนเมืองอย่างเราจะมาถามแบบนี้เพื่ออะไรเพราะลูกเขาไม่ได้ตกต้นไม้ลงมาขาหักจริงๆเขาก็ไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรเพราะมันยังไม่เกิดอะไรทำนองนั้นล่ะครับนี่คือธาตุนี่คือตัวตนของความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงที่ผมบอกตั้งแต่แรกนั่นแหละครับไม่มีอดีตไม่มีอนาคตมีแต่ปัจจุบันเท่านั้นเขาหลุดจากกาลเวลาของอดีตมันอาจจะไม่มีเรื่องราวในความทรงจำมาแล้วนอกจากสัญชาตญาณในการดำรงชีวิตเท่านั้นไม่มีความกระตือรือร้นสำหรับอนาคตชีวิตและลมหายใจวันนี้ต่างหากที่มีความสำคัญนั่นเป็นสิ่งที่คนตองเหลืองมีความกังวลและสนใจมากที่สุด เผ่าพันธุ์ของเขาจึงเหมือนกับไม่มีวิวัฒนาการอะไรเลยอยู่กันมาเป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนเป็นล้านปีก็อยู่กันแบบนี้ไม่เหมือนมนุษย์อย่างเราๆที่สร้างสังคมสร้างเทคโนโลยีคิดแต่จะสร้างชีวิตวิถีชีวิตและการดำเนินชีวิตให้ดีขึ้นอยู่เรื่อยๆไม่มีวันหยุดไม่เคยจะพออะไรทำนองนั้นเผ่าพันธุ์ผีตองเหลืองเขารักเขาเข้าใจกันหากต้องการจะมีสัมพันธ์สวาทเขาก็จะหายไปแล้วก็ไปหมกตัวอยู่ในราวป่าสักครู่หนึ่งเป็นวิถีทางของมนุษย์เป็นวิถีตามธรรมชาติแบบแท้ๆไม่มีอะไรเจือปนอายุประมาณ15ปี18ปีก็แต่งงานมีลูกกันแล้วพิธีแต่งงานของคนผีตองเหลืองนั้นง่ายดายที่สุดในโลกไม่ต้องมีพิธีรีตองไม่ต้องอาศัยเงินทองใดๆไม่ต้องเลี้ยงชาวบ้านไม่ต้องฆ่าหมูไม่ต้องฆ่าไก่ไม่ต้องล้มวัวล้มควายแต่อย่างใดหาหัวเผือกหัวมันมาเผาไฟเลี้ยงครอบครัวของฝ่ายชายและฝ่ายหญิงก็พอ เหล้าสุราก็ไม่มีเข้าพิธีน้ำท่าก็ไม่อาบด้วยกันทั้งคู่พักพวกเพื่อนฝูงมาเต้นรำรอบกองไฟเพื่อแสดงความยินดียิ้มบ้างไม่ยิ้มบ้างคุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างก็เป็นอย่างนั้น ผู้สูงอายุก็จะเป็นผู้ประกาศความเป็นคู่ผัวตัวเมียที่ถูกต้องและประชากรผีตองเหลืองก็ต้องยอมรับหลังจากนั้นผู้เป็นภรรยาก็จะต้องอพยพติดตามกลุ่มสามีของตนไปอีกทุกหนทุกแห่งเสมือนช้างเท้าหลังตลอดไป ก็เรียกได้ว่าอยู่กันไปทั่วป่าแล้วครับ ชีวิตรักของคนผีตองเหลืองนั้นเป็นชีวิตรักที่เป็นนิรันดร์ชั่วฟ้าดินสลายไม่เคยมีคู่หย่าร้างทุกสิ่งทุกอย่างจะสิ้นสุดเอาก็ต่อเมื่อใครคนใดคนหนึ่งอำลาจากโลกนี้ไปนั่นแหละครับผู้หญิงที่เป็นภรรยาเมื่อท้องแก่ก็จะถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพังเวลาใกล้คลอดเขาจะดื่มน้ำมากเขาเชื่อว่าน้ำจะช่วยทำให้คลอดง่ายมีลมเบ่งออกมาสามีก็จะหาใบตองกล้วยมารองเตรียมให้ภรรยาคลอดลูกตามธรรมชาติแล้วก็ไปที่ไหนๆเสียสามีจะไม่อยู่กับภรรยาเขาจะทิ้งภาระนี้ให้แก่พ่อแม่พี่น้องเป็นคนทำช่วงเวลานี้แหละครับที่ทารกจะเสียชีวิตเพราะแน่นอนว่าการคลอดลูกในป่าแบบธรรมชาติแบบนี้มันก็มีความอันตรายหรือไม่ก็เพราะนมของแม่มีไม่มากพอเพราะอาหารการกินที่กินเข้าไปก็อาจจะไม่ได้มีความสมบูรณ์ครบ5หมู่มากนักแล้วก็มีบ่อยๆครั้งที่เสือก็มาคาบเอาทารกไปกิน แล้วหลังจากที่ลูกเกิดมาแล้วพ้นจากภาวะการเป็นเด็กทารกแม่ก็จะอุ้มกระเตงติดหลังไปเรื่อยๆพออายุ 5-6 เดือนแม่ก็จะต้องจับให้หัดเดินแล้วเด็กก็จะค่อยๆเดินได้อย่างไม่น่าเชื่อเด็กทารกนั้นเลี้ยงง่ายพ่อแม่นอนยังไงก็นอนอย่างนั้นผีตองเหลืองเขาจะชอบเด็กผู้ชายมากกว่าเด็กผู้หญิงเพราะแข็งแรงกว่าต่อสู้ล่าสัตว์หาอาหารได้ดีกว่า และเมื่อเราถามถึงการที่ผู้หญิงมีลูกแฝดมันเคยเกิดขึ้นบ้างไหมชาวผีตองเหลืองก็งงแล้วก็ตอบมาว่าจะเป็นไปได้ยังไงที่ผู้หญิงจะออกลูกทีละ2คนถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆผู้หญิงคนนั้นก็ต้องมีผัว2คนด้วยเหมือนกันตอบมาอย่างนี้ทำเอาคนถามมึนกระตึบไปเลยนะครับเพราะนั่นก็หมายความว่าในกลุ่มของพวกเขาอาจจะไม่ค่อยมีคนที่มีลูกแฝดเท่าไหร่หรอกครับหรือถ้ามันเคยมีมันก็คงไม่เคยเกิดขึ้นกับผีตองเหลืองกลุ่มนี้ก็เป็นได้นั่นแหละครับวิถีชีวิตธรรมชาติความเป็นอยู่ของชาวผีตองเหลืองที่ผมได้เคยศึกษาและได้เคยบันทึกเอาไว้ก็เป็นกลุ่มชนเป็นวิถีคนป่าที่มีความน่าสนใจนะครับพวกเขามีความเป็นอยู่แบบธรรมชาติเลยทีเดียวปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่าชนเผ่ากลุ่มนี้ได้ย้ายหรือว่าได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนกันบ้างแต่แน่นอนว่าในปัจจุบันผมว่าเทคโนโลยีและความเจริญจากในเมืองก็ทำให้วิถีชีวิตของคนกลุ่มนี้เปลี่ยนไปพอสมควรเหมือนกับชนเผ่าอื่นๆที่อยู่ทั่วประเทศ ทั่วๆไปนะครับหากท่านผู้ชมชอบคอนเทนต์ในช่องของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับช่องหนุ่มคงกระพันก็สามารถอุดหนุนสินค้าและเช่าวัตถุมงคลจากคงกระพันสโตร์ได้นะครับแน่นอนว่าซื้อสินค้าและเช่าวัตถุมงคลกับเราคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญและก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ